พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
การไล่น้ำหนักสี สีที่มีน้ำหนักสามารถระบายให้มีน้ำหนักเข้มอ่อนได้หลายระดับ การใช้สีเพียงสีเดียวระบาย แสดงน้ำหนักให้เรียงลำดับความอ่อนเข้มนี้เรียกว่าการไล่น้ำหนักสีนะครับ นี่คือตัวอย่างของภาพที่ลงแสงเงาด้วยการไล่น้ำหนักสีนะครับ นักเรียนครับ ศิลปินจะใช้น้ำหนักสีที่แตกต่างกันถึง เก้า ระดับ แต่ในหน่วยการเรียนรู้นี้นักเรียนไล่ระดับสีเพียง สาม ระดับนะครับ มาดูขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวกันนะครับ หนึ่ง การวาดน้ำหนักของแสงเงา โดยใช้สีเพียงสีเดียว เริ่มจากการเลือกใช้สีที่มีน้ำหนัก เช่น สีน้ำตาล และกำหนดทิศทางของแสงให้ชัดเจน ในภาพนี้กำหนดให้แสงเข้าทางซ้าย เราจึงระบายสีเข้มระดับที่หนึ่งคร่าวๆ ในส่วนที่เป็นเงา และเว้นสีขาว ในส่วนที่เป็นแสงหลังจากนั้นจึงเพิ่มน้ำหนักของสีน้ำตาล โดยผสมสีให้เข้ากันในระดับที่สอง ระบายทับเงาที่ระบายไว้ในขั้นแรก เพื่อเพิ่มน้ำหนักของเงาในด้านที่ไม่ถูกแสง หรือถูกแสงน้อยมาก ลงน้ำหนักเงาขั้นที่สาม เพื่อให้ภาพมีน้ำหนัก และเห็นแสงชัดเจน ผสมสีให้เข้มในระดับที่สาม ระบายทับเงาขั้นที่สอง โดยเน้นในส่วนที่ลึกและถูกแสงน้อย ให้เข้มกว่าส่วนอื่นเช่น ใต้ขา ขาหลัง ส่วนที่เป็นสีขาวให้เว้นการระบายสีไว้เช่นเดิม เมื่อเสร็จแล้วจึงลงสีพื้นหลังด้วยสีที่เข้มในระดับที่สอง เพื่อเน้นภาพให้สวยงามนะครับ ขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีสองสี หนึ่ง ลงสีเหลืองให้ทั่วภาพ เพื่อให้เป็นสีของกล้วย และเป็นสีของแสงไปในตัวสอง ผสมสีเขียวอ่อนและระบายในส่วนที่ต้องการให้เป็นเงา คือบริเวณขั้วและหัวจุก เพื่อให้เป็นแสงเงาในระยะแรก สาม ต่อจากนั้นให้เน้นเงาให้เข้มขึ้นด้วยสีเขียวเข้ม ในด้านเงาตามมุมเหลี่ยมของกล้วยที่ไม่ถูกแสง เพราะจะทำให้กล้วยดูช้ำไม่สวยงาม แล้วใช้สีเขียวอ่อนและสีเขียวเข้มเติมพื้นหลังให้เป็นผ้าเพื่อเน้นภาพกล้วยให้ดูสวยงามชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีสามสี หนึ่ง เริ่มจากการลงสีเหลืองที่ผสมน้ำไว้ให้ทั่ว ในบริเวณที่คิดว่าจะเป็นแสง สอง หลังจากนั้นระบายสีฟ้าในบริเวณที่ไม่ต้องการให้ถูกแสง หรือถูกแสงไม่มาก และระบายสีเหลืองที่มีความเข้มในระดับที่สอง ทับพื้นที่สีเหลืองที่ระบายไว้แล้วสาม แต่งเงาให้คมชัดขึ้นด้วยสีม่วง จะทำให้ภาพดูมีน้ำหนักสวยงามนะครับ น้ำหนักแสงเงาและวรรณะสี แสงเงาในสิ่งแวดล้อม ปริมาณแสงที่แตกต่างกันทำให้สีสันของสิ่งต่างๆที่มนุษย์มองเห็นนั้นมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับกระจกสีในห้องที่มีแสงสว่างกระจกสีในห้องที่ไม่มีแสงสว่างพระตำหนักชาลีมงคลอาจในเวลากลางวันพระตำหนักชาลีมงคลอาจในเวลากลางคืนนักเรียนครับแสงที่แตกต่างกันทำให้เรามองเห็นสีของสิ่งเดียวกันได้แตกต่างกันนั่นเองนะครับ แสงเงาในภาพวาดปริมาณแสงที่แตกต่างกันในภาพวาดสามารถแสดงได้ด้วยการระบายสีลงน้ำหนักเข้มอ่อนแตกต่างกันและภาพวาดจะมีความสวยงามสมจริงมากขึ้นเมื่อแสดงปริมาณแสงที่แตกต่างกันด้วยการใช้วรรณะสีนะครับภาพวาดแสดงเวลากลางวันใช้สีวรรณะอุ่นภาพวาดแสดงเวลากลางคืนใช้สีวรรณะเย็น นักเรียนครับนี่คือภาพแสดงขั้นตอนการลงแสงเงาเพื่อแสดงเวลากลางวันนะครับ และนี่ก็คือภาพแสดงขั้นตอนการลงแสงเงาเพื่อแสดงเวลากลางคืนนะครับ และนี่คือตัวอย่างของภาพวาดที่แสดงแสงเงาตามธรรมชาติเวลาเช้าเวลาเที่ยง เวลาเย็นเวลากลางคืนนักเรียนครับสีวรรณะอุ่นเช่นสีแดงสีส้มสีส้มแดงสีส้มเหลือง สีวรรณะเย็นเช่นสีน้ำเงินสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีเขียวเหลืองนะครับ นี่คือตัวอย่างภาพวาดที่แสดงแสงเงาจากจินตนาการนะครับความรู้และทักษะเกี่ยวกับการลงน้ำหนักแสงเงาตามธรรมชาติในภาพวาดเป็นพื้นฐานให้ศิลปินนำไปประยุกต์สร้างแสงเงาตามจินตนาการได้อย่างเหมาะสม ต้นไม้แห่งความฝัน ความสุขก่อนนอนพระพุทธเจ้าและพระสาวก